ญาติโยมทั้งหลาย ในสังคมประชาธิปไตย การเลือกตั้งคือหน้าที่อันสำคัญของประชาชน แต่ในทางธรรม การเลือกตั้งคือโอกาสแห่งการเลือกธรรมะ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สัตบุรุษย่อมเลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์แม้ไม่พอใจ ในทางกลับกัน คนหลงย่อมเลือกตามใจแม้เป็นโทษก็ยินดี ดังนั้น ก่อนจะหย่อนบัตรลงคะแนน เราจึงควรใช้สติปัญญาและเมตตาเป็นเครื่องนำทาง ในหมู่บ้านหนึ่ง มีผู้สมัครเป็นผู้นำสองคน คนหนึ่งพูดเก่งให้ของบ่อย อีกคนหนึ่งพูดน้อยแต่ขยันทำงาน ชาวบ้านส่วนมากเลือกคนพูดเก่ง เพราะดูดีในวันหาเสียง แต่ภายหลังหมู่บ้านกลับเงียบเหงาขาดผู้นำแท้จริง ชาวบ้านจึงเรียนรู้ว่า การเลือกด้วยหูอาจทำให้ลืมใช้ใจ ธรรมะจากเรื่องนี้คือ 1. อย่าหลงคำหวาน 2. จงพิจารณาด้วยปัญญา 3. ผู้นำที่แท้จริงคือผู้มีธรรมไม่ใช่เพียงวาทศิลป์ ครั้งหนึ่งพระราชาทรงประชวร จึงให้ประชาชนเลือกเจ้าชายผู้สืบทอดราชบัลลังก์ เจ้าชายคนโตมีอำนาจว่าจ้างคนมาสรรเสริญ เจ้าชายคนรองอยู่กับชาวบ้านฟังปัญหา และช่วยพัฒนาประชาชน เลือกเจ้าชายรองเพราะเห็นธรรมในใจไม่ใช่ตำแหน่ง ญาติโยม การเลือกตั้งในแต่ละครั้งคือกรรมที่พวกเราร่วมกันสร้าง หากเลือกคนดีคนมีธรรม ชาติบ้านเมืองก็เป็นสุข แต่หากเลือกเพราะผลประโยชน์เฉพาะหน้า วันหน้าอาจต้องเสียน้ำตา ธรรมะที่ควรใช้ในการเลือกตั้งจุบ 1. วิจารณญาณ พิจารณาข้อเท็จจริงไม่หลงตามกระแส 2. อิทธิบาท 4 ใช้ความเพียรฉันทจิตตวิมังสาในการตัดสินใจ 3. อัปปมาทะไม่ประมาทในสิทธิและหน้าที่ 4. เมตตา คิดถึงผลกระทบต่อผู้อื่น มีโยมคนหนึ่งถามหลวงพ่อว่า การเลือกตั้งเกี่ยวกับธรรมะอย่างไร หลวงพ่อตอบว่า เกี่ยวสิ เพราะการเลือกคนปกครองคือการเลือกว่าใจเราจะอยู่ภายใต้เมตตาหรือโมหะ หลวงพ่อยังกล่าวอีกว่า ถ้าท่านเลือกผู้นำโดยไม่ดูคุณธรรม ท่านอาจได้เผด็จการที่ห่มผ้าประชาธิปไตย ญาติโยมทั้งหลาย การเลือกตั้งไม่ใช่เรื่องของการเมืองเท่านั้น แต่คือธรรมะที่มีผลต่อชีวิตของคนทั้งแผ่นดิน จงใช้สิทธิ์ด้วยสติ จงเลือกด้วยเมตตาและปัญญา และจงระลึกว่า ทุกครั้งที่เราหย่อนบัตร เรากำลังวางอนาคตของลูกหลาน ขอธรรมะจงอยู่ในใจทุกท่าน ในทุกการเลือก เลือกด้วยใจสะอาด เลือกด้วยสติ และเลือกด้วยหวังดีต่อแผ่นดินเกิด สาธุ